ครับตอนนี้เป็นขั้นตอนนะครับในการตรวจสอบรายชื่อนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับที่เราจะมาทำการเลือกตั้งนะครับอันนี้ก็มาตรวจสอบรายชื่อนะครับ ว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น กรรมการจ่ายบัตรเลือกตั้งนะครับอ่าสองท่าน นะครับตอนนี้ก็คือ มีคูหานะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือเป็นการนะครับเลือกตั้งประธานสภานักเรียนนะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ของทางโรงเรียนวัดเวตวันวิทยารามนะครับ
ครูคะมีคนหนึ่งบ่มาเลย
อืม ครับตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการ เอาบัตรลงในหีบนะครับ นะครับเป็นจุดนะครับ ตรวจรายชื่อแล้วก็รับบัตรนะครับ บอกนะครับ ทำไมไม่บอกล่ะครับ อ่านะครับหน้าที่คือเราบอกส่งต่อน้องยังไม่เดินเราก็ต้องทำให้น้องเดินนะลูกนะนะครับบอกน้องไปไปให้ได้นะครับ ประธานช่วยบอกด้วยนะครับประธานผู้อำนวยการนะช่วยกันนะลูก คูหาเรามีทั้งหมดสามคูหานะครับ อันนี้คือผู้สังเกตการณ์นะครับ คุณครูกิ๊กนะครับ แล้วก็เป็นช่างภาพให้ด้วยนะครับ นะครับอ่าขอย้ำอีกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรามาตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับอ่าบนกระดานนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ มาบริเวณเช็ครายชื่อนะครับ ผู้มีสิทธิ์ก่อนนะครับ แล้วก็มารับบัตรเลือกตั้งนะครับ เมื่อรับบัตรเลือกตั้งเสร็จแล้ว เราก็เตรียมเข้าคูหานะครับอ่า เตรียมเข้าคูหานะครับ เมื่อเข้าคูหาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ จะ หย่อนบัตรนะครับ อ่าเลือกตั้ง อ่าเมื่อหย่อนเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นทางออกเดินออกไปนะครับ ออกไปด้านนี้ครับ ออกไปด้านนี้ ออกไปเข้าแถวเหมือนเดิมนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ อ่าเป็นวิดีโอที่ สร้างสรรค์นะครับเพื่อ ประชาสัมพันธ์นะครับของทางโรงเรียนนะครับ ว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะ อ่า เป็นการพัฒนา